Hello everyone, how are you today? Are you happy today? Good morning every students in primary 5/3 สวัสดีนักเรียนชั้นป .5/3 ทุกคนนะคะ วันนี้ครูนะคะก็จะพานักเรียนนะคะไปเรียนตัวอักษรที่ทำหน้าที่เป็นสระตัวที่ 2 ก็คือตัว e นะคะ สระภาษาอังกฤษก็คือ vowel โอเค now we have to study about the letter or the vowels e เรามาดูตัว e กันนะคะว่าออกเสียงอะไรได้บ้าง ครั้งที่แล้วเรียนตัว a ไปออกได้ 5 แบบ ตัว e นะคะครูบอกให้เลยว่ามันออกได้ทั้งหมด 3 แบบ แบบแรกก็คือ a หรือ a นะคะโอเค Let's take a look at the examples. มาดูตัวอย่างกันอ้าวถ้ามันออกเสียง A หรือ A นักเรียนจะสังเกตว่ามันจะมีตัวสะกดนะคะ มีตัวสะกด มีพยัญชนะต้น มีตัว e เป็นสระ แล้วก็มีตัวสะกด หรือไม่ก็เป็นคำที่มีสองพยางค์นะคะ แต่ว่ามันจะเป็นพยางค์แรกนะเป็นพยางค์แรกแบบนี้นะคะเนี่ย M E Z E นะคะโอเค Now we have to pronounce it together. Set, set, yes, yes, lend, lend. ตัวนี้ตัว n เป็นตัวสะกดก็จริงนะคะ แต่ว่าตัว d ตามมาดังนั้นต้องออกเสียงด้วย lend. โอเค went, went, web, web, spend, spend, melon, melon. เห็นไหมคะว่าพยางค์แรกที่มีตัว e เป็นสระออกเสียงเมมเอเมนะคะมต่อไป zebra, zebra. นักเรียนคะตัวนี้นะคะสามารถออกเสียงได้ 2 แบบนะคะ แบบ British และแบบอเมริกันนะคะ ถ้าแบบ British ออกเสียงว่า zebra พยางค์แรกออกเสียงเป็นเสียงเอะนะคะ โอเค เสียงที่ 2 คือเสียง e ค่ะ นักเรียนจะสังเกตว่ามันจะเป็นตัวที่ไม่มีตัวสะกดเลยนะคะ ถ้าหากมันเป็นพยางค์เดียวเนาะ แต่ถ้าหากมันเป็น 2 พยางค์นะคะ มันก็จะคล้ายๆกับตัวอย่างที่เป็นตัว A หรือตัว A นะคะ นักเรียนอาจจะต้องจดจำเอานิดหน่อยนะคะสำหรับตัวที่มี 2 พยางค์นะคะคำที่มี 2 พยางค์และถูกขีดเส้นใต้นะคะ ที่พยางค์ใดพยางค์หนึ่งนั่นเป็นเพราะว่าในภาษาอังกฤษนะคะ ถ้าหากมันมี 2 พยางค์3พยางค์4พยางค์ขึ้นไปเนี่ย มันจะต้องมีการ stress stress ก็คือการลงเสียงหนักนะคะ ที่คำใดคำหนึ่ง แม้มันมี 3 พยางค์ก็ต้องมี 1 พยางค์ที่ต้องลงเสียงหนักนะคะ ดังนั้นถ้าหากว่าคำไหนถูกขีดเส้นใต้นั่นแปลว่าคำนั้นต้องถูกลงเสียงหนักหรือถูก stress นั่นเองนะคะ โอเค We, we, he, he, be, be, she, she, key, key, demon, demon อันนี้นะคะถูกลงเสียงหนักด้วยนะคะ แล้วก็ออกเสียง e ด้วยค่ะ ต่อไป series, series, Detox, detox. Secret, secret. ต่อไปนะคะ พยางค์ที่ถูกลงเสียงหนักนะคะ ไม่ใช่พยางค์ที่ออกเสียง e นะ แต่นักเรียนก็ยังต้องคงการออกเสียง e ให้ถูกต้องเอาไว้ค่ะ Return, return เห็นไหมคะว่าคำว่า turn ถูกเน้นให้หนักกว่าคำว่า re นะคะ Return. Zebra, zebra, zebra. Lemon, lemon, lemon มันเป็นหนักที่คำว่า mon มากกว่าคำว่า li นะคะ โอเค And the last one ก็คือเอเสียงเอนะคะ นักเรียนสังเกตง่ายๆเลย ถ้าเป็นเสียงเอจะต้องมีตัว r ตามนะคะ นี่ มีตัว r ตามทั้งนั้นเลย โอเค Her, her. Tiger, tiger. Barber, barber. Perfect, perfect. โอเค ตอนนี้เราไปฝึกกันค่ะ นักเรียนออกเสียงตามนะคะ Repeat after me, everyone. Set, yes, check, lend, went, then, when, 20, web, spend, melon, melon, zebra, zebra. ทั้งหมดนี้ต้องออกเสียง A หรือ A นะคะ ถ้าหากนักเรียนออกเสียงไม่เสียงสระไม่ใช่เสียง A หรือเสียง A แปลว่านักเรียนอ่านผิด โอเค ต่อไปนะคะ เสียง E บ้าง โอเค We, he, be, she, key, demon, series, detox, secret, return, zebra, lemon. โอเค ทั้งหมดนี้นะคะ ตัว e ออกเสียง e ต่อไปตัว e ที่ออกเสียง e ค่ะ Her, tiger, barber, teacher, hammer, perfect, rider, ginger, father, paper. โอเค เดี๋ยวนักเรียนจะต้องติดแผ่นนี้นะคะ เป็นใบงานที่ครูเอาเป็นใบความรู้ที่ครูให้นักเรียนไปแล้ว ติดลงไปในสมุดเนาะตามที่เราตกลงกัน เดี๋ยววันใดวันหนึ่งนะคะ นักเรียนต้องไปฝึก แล้วก็อัดเสียงมาส่งครูนะคะ แต่ยังไม่ใช่วันนี้ วันนี้นะคะ เราจะไปที่ ที่ read the passage read the passage ก็คือการอ่านบทความนั่นเองนะคะ อ่ะนักเรียนจะสังเกตว่านะคะครูขีดเส้นใต้ตัว e ไว้เต็มเลยนะคะ ทั้งหมดเนี่ยมัน 20 20 อันนะคะ ทั้งหมดนี้ก็คือถูกใช้ตัว e ถูกใช้เป็นสระ แต่ว่าเราไม่รู้ว่ามันออกเสียงอะไรบ้าง มันอาจจะออกเสียง a หรือ a เสียง e หรือเสียงเออันนั้นเดี๋ยวเราจะต้องมาอ่านพร้อมกันนะคะ นักเรียนสามารถเขียนนะคะ คำลงไว้ก่อนก็ได้นะคะ เขียนไว้เลยเนี่ยข้อ 1 เขียนคำนี้เลย ข้อ 2 ก็เขียน ข้อ 1 นะคะ เขียนคำนี้เลย ข้อ 2 ก็เขียนคำนี้ไว้เลยได้นะคะ นักเรียนคะจะมีบางคำนะคะที่มันซ้ำกันนะคะ อย่างเช่นคำนี้ค่ะ yesterday ถูกขีด 2 อันทั้งๆที่มันเป็นคำเดียวนะคะ แต่ว่าพยางค์แรกกับพยางค์ที่2เนี่ยมันใช้สระ ตัว e เหมือนกันแต่อ่านออกเสียงนะคะไม่เหมือนกัน นักเรียนก็เขียนคำแรกนะคะเขียนคำว่า yesterday เต็มคำนะคะ แล้วขีด ที่พยางค์แรกก่อนนะคะ ต่อไปก็เขียน yesterday เต็มคำอีกครั้งหนึ่ง แต่ขีด พยางค์ที่2นะคะ มีทั้งหมด 2 คำที่เป็นแบบนี้คือคำนี้ค่ะ yesterday กับ never จริงๆในคาบนะคะครูก็บอกไปแล้วเนาะแต่เผื่อใครลืมนะคะว่าต้องทำยังไง อ่ะโอเค Are you ready to read the passage? พร้อมที่จะอ่าน passage กันหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลย โอเค Repeat after me, everyone. Henry is a chicken lover. Henry is a chicken lover. <laughs> Lover นะคะเขาบอกว่า Henry เนี่ยเป็นคนที่ ชอบ chicken มาก นี่คำนี้อ่านว่า chicken ชอบไก่นั่นเองนะคะ รักไก่ไม่ใช่รักไก่นะ รักไก่ นะคะ ต่อไปค่ะ He gets a lot of old hens from the farm. One more time. He gets a lot of old hens from the farm. เขาบอกว่าเขาเนี่ย he เนี่ยแปลว่าเขานะคะ เขาในที่นี้ก็คือเฮนรี่เนี่ย เขา gets ก็คือได้รับ ไก่นะคะที่ค่อนข้างมีอายุเนี่ย hens ต้องเป็นแม่ไก่ด้วยนะ hens นะคะแม่ไก่จากฟาร์มนะคะจำนวนมากเลยนะคะ ต่อไป เราผ่านไป 1 2 3 4 5 คำแล้วนะคะ เราผ่านไป 5 คำแล้ว ต่อไปคำที่ 6 เป็นเริ่มที่คำนี้ Yesterday Yesterday he fed them.
He fed them some worms and rice. Some worms and rice เขาบอกว่าเมื่อวานนี้นะคะ yesterday ก็คือเมื่อวานนี้อ่านว่า yesterday. He fed them. He fed them ก็คือเขาให้อาหาร fed แปลว่าให้นะคะ ให้อาหาร them them ก็คือพวกเขาหรือพวกมันในที่นี้ก็คือไก่นะคะ ให้อาหารก็คือให้หนอนแล้วก็ข้าวนะคะ ต่อไป Then he kept the eggs. He kept the eggs and went to Sue house. And went to Sue house. เขาบอกว่าแล้วหลังจากนั้นอ่านว่า then คำนี้อ่านว่า then นะคะ He kept. He kept ก็คือเขาเก็บนั่นเอง เก็บ the eggs. Egg ก็คือไข่นะคะ eggs ไข่ แล้วก็ went went แปลว่าไปนะคะ went to Sue's house ไปบ้านของซูนะคะ She felt very happy. She felt very happy. เขาบอกว่า she หรือหล่อน หล่อนในที่นี้ก็คือซูเนี่ยนะคะ She felt หล่อนรู้สึก felt แปลว่ารู้สึก very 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 แปลว่ามาก happy แปลว่ามีความสุข หล่อนรู้สึกมีความสุขมากเลยนะคะ ต่อไป She said that she had never spent money on the eggs. On the eggs. เขาบอกว่าหล่อน หล่อนนะคะ บอกว่าหล่อน พูดว่าหล่อนไม่เคยเลยนะคะคำว่า never พยางค์แรกออกเสียงว่า ne พยางค์ที่สองออกเสียงว่า ver never เขาไม่เคยเลยที่จะต้อง spend money. Spend spend แปลว่าจ่ายนะคะ money money แปลว่าเงินนี่พยางค์ที่สองอ่านว่า money นี่นะคะ เสียงอะไร on the eggs ไม่เคยจ่ายเงินค่าไข่เลย เพราะว่าอะไร เพราะว่าเฮนรี่เอามาให้เป็นประจำเลยทุกวันนะคะ โอเค เดี๋ยวครูจะพาทบทวนอีกรอบหนึ่งว่าแต่ละคำออกเสียงอะไรบ้างนะคะ หลังจากที่นักเรียนเขียนคำลงไปครบ 20 คำแล้วก็ต้องเขียนนะคะว่าคำนั้นๆออกเสียงอะไร มีคำว่า มีเสียงแรกคือเสียงเอหรือเอ เสียง e แล้วก็เสียง เออสี่คำ a เอ้ยสี่ a a e เอสี่คำนี้ต้องถูกเขียนลงไปในช่องว่างนะคะคำแรกอ่านว่า Henry Henry คำที่สองพยางค์ที่สองนะคะ อ่านว่า chicken chicken คำที่สาม he he คำที่สี่ gets gets คำที่ห้า hen hen คำที่หก yes มาจากคำว่า yesterday นะคะ yes คำที่เจ็ด เธอ เธอ yesterday พยางค์ที่สองของมันออกเสียงว่าเธอนะคะคำที่แปด fed fed คำที่เก้า them them คำที่10 den den 11 kept kept 12 eggs eggs 13 went went 14 she she 15 felt felt 16 very very พยางค์แรกนะคะ v นี่ v นี่ออกเสียงสระ ตัว e ออกเสียงอะไรนะคะ very 17 never ให้ดูที่คำว่า ne นะคะ never never 18 คำเดียวกันแต่ให้ดูที่พยางค์หลัง never ver นี่ออกเสียงอะไรนะคะ19 spent spent แล้วก็สุดท้าย money money ให้ดูพยางค์หลังนะคะ เพราะครูขีดที่พยางค์หลังตัว e อยู่เป็นเสียงสระที่อยู่ด้านหลัง money money โอเค if you do it if you finish นะคะ อย่าลืมถ่ายรูปนะคะ แล้วก็ส่งมาให้ครูนะคะ เดี๋ยวครูจะสร้างอัลบั้มส่งงานไว้ Don't forget to write your name in English อย่าลืมเขียนชื่อเป็นภาษาอังกฤษลงไปนะคะ ในหน้ากระดาษนั้นๆด้วย เดี๋ยวครูไม่รู้ว่าเป็นของใครนะคะ Okay, today is done. Thank you for your attention. Thank you for your watching. Thank you. Goodbye. Have a nice day, everyone.